เราก็ได้โอกาสทำหน้าที่ ในการเป็นเส้นทางให้บารมี จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสดีจ้ะ รับรู้ ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เดินทางมาจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มายัง ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง โดยเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรจากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทาง มายังร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ทำทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในตัวของเรา เดินทางมาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชคุณปู่สดจันทสโรอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วเลยจ้ะ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเดินทางไปตามที่ต่างๆทั้งหมดเลย ไปตามร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อดึงดูดบอก เกิดให้ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ก็เป็นปกติ แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เรารับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาสร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษเกิดเป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ วิกฤตอุปสรรคปัญหา เกิดจาก ธรรมกิเลส เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ รวบรวมรักษา ธาตุ ใหม่ๆ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ทำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้บารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง รุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบอกเกิด เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เราก็เห็นนะ ว่า แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับหลอกลวงให้เอา ซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ประการทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้อยู่ใน บูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ อยู่ในมิจฉาอาชีพ 5 ลักษณะ ที่เป็นการบูชายันมนุษย์สัตว์สิ่งของ เพื่อทำให้เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ เป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้กิเลส เข้ามาอยู่ในร่างกายของมนุษย์สัตว์สิ่งของ ในซากของมนุษย์สัตว์สิ่งของเพิ่มมากขึ้น บังคับควบคุม อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ทำให้หลับไหลเกิดแก่เจ็บตายเสื่อมสลาย อยู่กับภัยจากธรรมกิเลสภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ สงคราม ขาดแคลนอาหารที่เป็นพืช ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิไม่เป็นศีลห้า เป็นชาวศิวิไลของกิเลส สร้างยุคบูชายัน มนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อให้เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นการทำร้าย ตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นการบังคับควบคุมของกิเลส ให้อาฆาตมาตร้ายเบียดเบียนจองเวรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ก็เป็นโอกาสให้เราได้ทำหน้าที่ ของการ เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็น ผู้นำ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนบิดาอาจารย์นกยูง นำตัวเอง นำให้ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยเคารพบูชา ระลึก นึกถึง ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรรับรู้ถึงบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชคุณพุทธจันทสโรอยู่ตลอดเวลา เราก็จะเป็นมาตรฐานของ หัวหน้าต้นผู้นำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นมาตรฐานเป็นต้นแบบ ให้กับทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มาเป็นชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อาหารเป็นพืชไม่นำซากมนุษย์สัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็น ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่อยู่ในมิจฉาอาชีพ5ลักษณะที่เป็นอาชีพค้าอาวุธค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ ที่เป็นอาชีพเพื่อรวบรวมซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่เป็นบูชายัญ มนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อทำให้เกิดซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้เลื่อมใสศรัทธา ให้เคารพบูชามิจฉาอาชีพ5ลักษณะ ให้เลื่อมใสศรัทธา พึ่งพาอาศัยเคารพบูชา การบูชายัญมนุษย์สัตว์สิ่งของเพื่อทำให้เกิดเป็นซากมนุษย์สัตว์สิ่งของ ที่กิเลสบังคับหลอกลวงว่าทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรือง แท้จริงแล้วทำให้ชีวิต เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้กิเลสอยู่ในร่างกาย ทัดพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิต เป็นยังอยู่ ทุกระทมสมสารตามกำลังอำนาจของกิเลส เป็นโอกาสให้ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยปัญญาจารย์มหารัตนปัญญาจารย์นกยูง ได้นำให้พวกเรา ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงให้เป็นพื้นที่ของบารมี30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา เพื่อให้บารมี30 ทัศพระเดชพระคุณปู่สดจันทสโรสร้างที่สุด แห่งธรรมบารมี30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร